ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปอัปเดตไก่บราม่านะครับ ก็มีคนถามเข้ามานะครับ ว่าไก่บราม่ายังอยู่ไหมนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ตอนนี้เหลือ หก ตัวนะครับ ตอนนี้เหลือ หก ตัวนะครับ ก็ล้มหายตายจากระหว่างทางไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับสำหรับไก่บราม่าก็อยู่คอกหน้าห้องน้ำเหมือนเดิมนะครับ ตอนตอนก่อนหน้านี้นะครับ มีประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ตัวนะครับ ก็แบ่งไปบ้างนะครับ แล้วก็ตายไปบ้างนะครับ เนื่องจากโดนแบบมันร้อนบ้างนะครับ โดนฝนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตกันครับ ตอนนี้เราพามาดูแก๊งควายกันก่อนครับ งัวควายนะครับ อยู่นี่ครับ ถุงทองไปไหนวะ ลูกวัวน้อยไปไหนครับ วัวน้อยไปไหนวะ นี่ครับก็อ๋ออยู่นู่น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 ครับนู่นครับ <laughs> อยู่กับควายครับ ตอนนี้งัวกับควายเข้ากันได้ดีนะครับ ตอนนี้แม่วัวเขาไม่ค่อยเกเรแล้วนะครับ ไม่ค่อยที่จะกระโดดข้ามลวดออกไปข้างนอกแล้วนะครับ ก็อยู่กินกับควายนะครับ ทุกวันนะครับ เวลานอนก็นอนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องศึกษาเรื่องดูนะครับ ดูว่าเขาเป็นสัตว์ยังไงนะครับ ใครที่พอจะใครที่เคยเลี้ยงนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าเวลางัวควายมันเป็นสัตว์เนี่ยมันจะลักษณะเป็นยังไงนะครับ ผมจะอยากจะผสมเทียมอยู่นะครับ เนี่ยครับแม่วัวแม่ทองกวาวนะครับเขาก็เกิดลูกมาได้หลายเดือนแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ปศุสัตว์เข้ามาผสมเทียมให้นะครับ เดี๋ยวผมต้องทำซองไว้ยังไม่ได้ทำสักทีเลยครับ ไม้ก็ตัดมาแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวทำซองผสมนะครับ ไว้รอนะครับ ก็เขาบอกว่าเขาจะมาผสมให้นะครับ ถ้าเราต้องดูก่อนนะครับ ดูว่าเขาเป็นสัตว์หรือเปล่านะครับ อย่างควายพวกนี้ครับ ควายอย่างแม่แม่ชบานี่ก็ใกล้ๆที่จะอันนี้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าไอ้เฮงเฮงเนี่ยมันก็ประมาณน่าจะเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วครับสองเดือนแล้วมั้งครับ เกิดเจ็ดเมษายนนะครับ เนี่ยครับสองเดือนแล้วครับอ่าแล้วครับเขาเคยกินนะครับ เวลาผมเดินมาเนี่ย เวลาผมเดินมาแม่ทองกวาวก็จะมาหาตลอดนะครับ เขาเคยได้กินนะผมถอนผักบุ้งถอนหญ้าให้เขาตลอดนะครับมาแล้วมาเอามาแล้วถุงทองอยู่นู่นนู่นมาครับ อยู่กับพี่เผือกนะเขาจะตามกันตลอดนะครับ พี่เผือกของเรามอมแมมเหลือเกินนะครับ ดูนี่ครับน้องเฮงเฮงครับ ตัวโตขึ้นแล้วครับ ช่วงนี้ก็จะมีน้ำมีนวลบ้างนะครับ ควายนะครับ เพราะว่าเขาได้กินหญ้าที่มันเขียวๆนะครับ ก็แบ่งไปโซนฝั่งนู้นบ้างนะครับ เมื่อวานที่ถ่ายคลิปก็ควายอยู่ฝั่งนู้นนะครับ วันนี้มาฝั่งนี้นะครับ มันก็เล็มกินไปเรื่อยครับหญ้าครับ แต่ผมสังเกตดูนะครับว่าไอ้หญ้าที่มันที่เกิดจากขี้ควายนะครับ เวลาควายเข้ามาขี้นะครับหญ้ามันจะเกิดตรงนี้ครับ ที่มันสูงๆมันไม่กินนะครับ ควายไม่กินนะครับ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็ <laughs> ช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็งงๆอยู่ทำไมมันไม่กินนะครับ นี่ครับแม่วัวก็อ้วนขึ้นนะครับ หลังจากที่เราปล่อยครับ ก่อนหน้านี้มัดนะครับ มัดเขาไม่เขาไม่ได้ค่อยได้กินหญ้าที่มันเขียวๆนะครับ ก็ไม่อ้วนเนี่ยครับดูก็โอ้ ก็ พอได้ครับ ตอนนี้นี่เอาเชือกออกแล้วนะครับนะครับเหลือแต่ตุ่มๆนะครับ ไม่ได้ล่ามเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่าเขาไม่เกเรแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นี่คือปล่อยไม่ได้เลยนะครับ ปล่อยให้โดดข้ามลวดนี่เลยครับ โดดอย่างม้าเลยนะครับ อืมเดี๋ยวถอนผักบุ้งให้ผักบุ้งก็ขึ้นเยอะเหลือเกินนะครับเนี่ยครับ พวกนี้ก็ตามเหลือเกินครับ เดี๋ยวจะปลูกมะละกออยู่ครับ เดี๋ยวเดินน้ำก่อน กล้วยนี่ก็น่าจะ มีเปอร์เซ็นต์รอดอยู่นะครับ ปลูกไปสิบสองต้นนะครับ ขุดหน่อแยกมาปลูกนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ดูดูดูอีเปาอีเปา นั่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ มาแล้วถุงทองมาแล้วถุงทองมาเร็วมานี่เร็ว ถุงทองมา ถุงทองมาเร็ว เอา ดูครับก็สวยงามนะครับ โตเหมือนกันครับ <laughs> ถุงทองเนี่ยเกิดวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะครับสิบสามพฤศจิกาสิบสามพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา หกเดือนแล้วครับ จะเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับ ดูดูพวกนี้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนควิดเดี๋ยวก่อน โอ้พี่มันนี่ของเราไม่ยุ่งกับใครนะครับ นี่ครับหมาก็ตามครับเต้าหู้นะครับมันนี่ไอตัวไอป้อมนะครับ นู่นครับ จอมซนครับสามตัวครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปชม ไก่บราม่านะครับ พามาอัปเดต พวกสัตว์ใหญ่กันก่อนนะครับ ก็แรกๆนี่ก็เลี้ยงยากนะครับสำหรับมือใหม่อย่างผมนะครับ <laughs> คือเอาไม่อยู่นะครับเขาคอยที่จะออกไปข้างนอกตลอดเลยนะครับ ควายนะครับ มาแล้วตามมาอีกแล้ว <laughs> ตามมาอีกแล้ว ตามมันได้กินนะครับมันได้กิน ได้กินก็ต้องตามมาครับ เป่าอีเป่าเดี๋ยวมึงเดี๋ยว อ๋อ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูไก่บราม่าครับ ดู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  นี่ครับบราม่าครับ โอ้บางตัวก็จะเข้าที่นอนแล้วครับ เนี่ยครับก็โตแล้วเหมือนกันนะครับ ก็มีบางตัวที่ลักษณะที่ไม่ไม่ตรงไม่ตรงปกนะครับก็ก็จะแยกไม่ไม่เอามาเข้าผสมพันธุ์ต่อนะครับ เนี่ยครับมีตัวนี้ครับก็สูงใหญ่ดีครับตัวนี้ครับขนขามาเต็มครับ แต่ตัวข้างบนนะครับข้างบนบันไดสองตัวน่าจะไม่ใช่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีมีแม่พันธุ์ของของไอ้มินิไวดอทอยู่ด้วยนะครับ แต่ขนขาเข้ามาไม่เต็มนะครับ ก็เลยตัวตัวนั้นน่าจะไม่ไม่เก็บเข้าผสมพันธุ์ต่อนะครับ อย่างตัวลายตัวนู้นน่าได้นะครับ ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็ทรงดีอยู่ครับแต่ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่มันมีหกตัวนะครับ น่าจะเข้าบ้านไปแล้วตัวหนึ่งครับ นี่อยู่ในนี่ตัวนึงแล้ว <laughs> เข้ามาอยู่ในนี่แล้วตัวหนึ่งนี่ครับ มาของเรา ก่อนหน้านี้ก็มีสิบเอ็ด สิบสองตัวนะครับ สิบสองตัว แบ่งไปบ้างนะครับ แบ่งออกไปแล้วก็ล้มหายตายจากระหว่างทางนะครับ ตอนนี้ก็สมบูรณ์ดีครับ อัดยาให้นะครับ อัดยาสมุนไพรบ้างนะครับ ยาตลาดบ้างนะครับ ไม่ค่อยคุ้นนะครับ จับไม่ค่อยได้ กินมะม่วงก็กินนะครับ มะม่วงสุกนะครับ นู่นครับแม่เขาครับ แม่พันธุ์สำหรับไก่บราม่านะครับ ก่อน ก่อนหน้านี้คือตัวผู้ ตัวมีผู้หนึ่งเมียสามนะครับ เมียสองนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วคราวนี้ก็มันก็มีตายนะครับ ตายไปบ้างนะครับ เสียดายตัวพ่อพันธุ์นะครับ ที่ตายไปนะครับ ทับดีมาก เชื้อดีมากเลยนะครับ ไม่รู้ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับ ตาย อยู่ดีๆ อย่างบางทีนะครับ โรคบางโรคนะครับ ไม่แสดงอาการนะครับ ก็คือไก่ยังกินได้นะครับ กินได้เหมือนเดิมทุกๆวันนะครับ แต่อยู่ๆนะครับ ช็อกตายไปเลยก็มีนะครับ เราก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับ อาจจะเป็นบางคนก็เรียกว่าเป็นนิวคาสเซิลฉับพลันนะครับ นิวคาสเซิลฉับพลันนะครับ <laughs> ผมพูด ประแลดหน่อยนะครับ <laughs> ก็หลายตัวนะครับผมเคยเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือว่ายังแข็งแรงนะครับ หน้ายังแดงหงอนแดงนะครับ อยู่ดีๆปุ๊บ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 เขาช็อกนะครับ ช็อกแล้วก็ไปเลยนะครับ เนี่ยอย่างพ่อพันธุ์ตัวเนี้ยครับ ก็ผมก็ดูแลอย่างไก่ทุกตัวดีที่สุดเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็อย่างโรคนะครับ มันก็ห้ามกันไม่ได้นะครับ ถึงดูแลดีขนาดไหนบางทีภูมิไก่เขาไม่ดีด้วยนะครับ เลี้ยงด้วยกันแต่ว่าบางตัวป่วย บางตัวไม่ป่วยอย่างเงี้ยครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ถ้าเรารู้นะครับว่าตัวไหนเขาป่วยนะครับ ให้จับแยกนะครับ เพราะว่าโรคของไก่เนี่ยมันติดต่อกันนะครับ ก็คือติดต่อกันได้ง่ายมากนะครับ อย่างไก่นะครับ สมมุตินะครับ ตัวนี้เป็นนะครับ เราดูเราสังเกตนะครับ เราสังเกตนะครับว่าไก่จะเวลาเขากินเนี่ย มันจะมีพวกอะไรเศษอาหารอะไรติดจมูกนะครับ เราดูแล้วว่าเขามีน้ำมูกหรือเปล่านะครับ ถ้าเขามีน้ำมูกแสดงว่าเขาอาการไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือไม่ค่อยสบายนั่นเองนะครับ แล้วคราวนี้เวลาเขากินน้ำครับ เขาจะเอาทั้งปากทั้งจมูกจุ่มไปในน้ำนะครับ เนี่ยแหละครับ เขาจะติดกับตัวอื่นได้แบบแบบนี้ครับ ประมาณเนี้ยครับ อย่างพวกนี้ครับ เนี่ยครับ ไม่มีน้ำมูกนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ลูกตานะครับ ลูกตาอย่างตัวเนี้ยครับ แม่ไก่ตัวนี้นะครับ เคยเป็น เขาเรียกว่าเป็นหวัดหน้าบวมนะครับ เป็นหวัดหน้าบวมแล้วผมรักษาไม่ทันนะครับ ก็คือเสียตาไปแต่ว่ายัง ยังจ่ายลูกได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังสุขภาพสมบูรณ์ดีนะครับ การรักษานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรักษาอีกทีนึงครับ วันนี้จะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ ก็คือเอาไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับ ที่มันหยอดแผลแล้วเป็นฟองนะครับ ใส่ไปเลยครับ หยดไปในตาไก่นะครับ มันจะเป็นฟองแล้วก็บีบไอ้ตัวขาวๆนะครับ มันจะมีขาวๆนะครับ บีบออกมานะครับ บีบออกมาแล้วก็ล้างตานะครับ ด้วยน้ำเกลือนะครับ เสร็จปุ๊บก็หยดหยดเบตาดีนนะครับ แล้วก็ให้ยาพวกยาพวกแก้อักเสบพวกนี้ครับ แก้อักเสบคนนะครับ แก้อักเสบคน แก้แพ้คนนะครับ ละลายน้ำให้นะครับ ก็หายนะครับ เนี่ยผมทำแบบนี้หลายตัวนะครับ อย่างไก่ดำข้างในนะครับ ที่ผมเคยนำเสนอไปก็หวัดหน้าบวมนะครับ แล้วก็เสียตาไปข้างหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขายังใช้ชีวิตเหมือนเดิม จ่ายลูกได้ทับได้นะครับ เนี่ยครับ อย่างตัวนี้ก็จ่ายลูกได้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเขาก็ดีครับ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นในที่นี้ก็คือหายเป็นปกติแล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เสียตาไปข้างนึงนะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการจ่ายลูกนะครับ คือแค่แค่ตาบอดเฉยๆนะครับ บาม่าของเราผมก็จะดูแลชุดนี้ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคัดสายพันธุ์อีกทีนึงครับ อย่างตัวนู้นนะได้นะครับ ตัวนี้ขนขามาไม่เต็มนะครับ ก็จะเอาไว้สวยงามนะครับ เดี๋ยวปล่อยข้างในนะครับ ไว้ชมเชยเฉยๆไม่เพาะขยายพันธุ์ต่อนะครับ ไอ้ที่มันหลุดนะครับ หลุดก็คือว่าไม่ตรงสเปคนะครับ <laughs> ไม่ตรงปกนะครับ อย่างตัวนี้ขนขามาเต็มนะครับ ได้นะครับ อย่างตัวเนี้ย ตัวนี้ขนขามาไม่ค่อยเต็มแต่ลักษณะก็โอเคนะครับ อย่างตัวดำนี่น่าจะตัวผู้หรือเปล่า ตัวน่าจะตัวผู้นะครับ ตัวดำเนี่ย ก็รอต่อไปนะครับ รอ รอให้เขาโตเต็มวัยนะ ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับ ทับได้นะครับ ตัวเมียนี่พร้อมอยู่แล้วนะครับ ไข่แล้วนะครับ เมื่อกี้มีไข่นู่นนะครับ ไข่ข้างในนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ เขาก็จะโดด โดดเดินขึ้นบันไดบ้านไปอยู่ข้างในกันหมดนะครับ <laughs> อยู่ข้างในเองเลยครับ เข้าบ้านเองออกเองนะครับ อย่างตัวนี้ก็ไม่ ไม่ใช่ลักษณะเขานะครับ นะครับ ขาคนขามาไม่เต็มนะครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ น้องควายนะครับ วัวควายนะครับ สัตว์ใหญ่แล้วก็บราม่านะครับ อย่างที่ เอฟ ซี อยากจะชมไก่บราม่า ถามหาไก่บราม่านะครับ ว่ายังอยู่ไหมนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ไม่ครบนะครับ ก็สูญเสียไปตามกาลเวลานะครับ ดูครับ หมูก็กินอาหารไปที่เรียบร้อยแล้วครับ อยู่ตรงนู้นครับ นี่ครับ เขาก็จะขึ้นบ้านกันแล้วครับ ไก่ครับ ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม